สวัสดีคนวันพุธดวงรายสัปดาห์ หนึ่งถึงแปด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ตั้งสติ ตั้งสติ ดวงไม่ดีต้องมีสติถือว่าอาจารย์มาเตือน เตือนด้วยความรัก เตือนด้วยความหวังดี เตือนให้มีสติ อย่าฟุ้งซ่าน ฟังแล้วตั้งสติ ไพ่เคราะห์กรรมขึ้นสองใบ หนึ่ง การพัดพรากสูญเสีย สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก บางคนจากไปปุบปับฉับพลันกระทันหัน เรื่องที่สอง ตกงานว่างงานถูกปลดออกจากงานบริษัทเจ๊งยุบต้องเลหลังพนักงานออก บางคนทะเลาะกับเจ้านาย บางคนทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานตัดสินใจออกจากงานกระทันหัน บางคนถูกใส่ร้าย บางคนถูกแทงข้างหลังต้องระวังสิ่งที่อาจารย์พูดไป เรื่องความเป็นความตาย คุณแก้ไขไม่ได้ คนจะตายต้องตายยอมรับความจริงเข้าใจสัจธรรม เสียใจได้แต่ต้องเข้าใจว่านี่คือเรื่องของธรรมดาธรรมชาติ ส่วนเรื่องงาน ถ้าบริษัทมันจะเจ๊ง คุณทำอะไรไม่ได้ ถ้าดูส่อแววแล้วไม่โอเคหางานใหม่ บางคนเรียนมาทำงานจบมาไม่ตรงสายใช้ทักษะใช้พรสวรรค์ให้เป็นประโยชน์ได้ อยากทำอะไรทำได้หมดเบื้องบนให้พรสวรรค์มาแล้ว ทำงานให้รอบคอบแล้วควบคุมอารมณ์ให้ดีสุขภาพเลือดตกยางออก ฟกช้ำดำเขียว มีเรื่องให้เสียเลือดเสียเนื้อแน่นอน ทำอะไรอย่าประมาท มีสติขับรถขับรา ทำอาหารขึ้นลงบันได หรือทำอะไรฟืนไฟของร้อนที่เสี่ยงอันตราย ต้องระมัดระวังให้มาก คนมีลูกมีบุตรระวังถูกนะ อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ มันจะทำให้แบบมีปัญหา คนท้องระวังแท้ง คนที่มีแฟนอยู่ระมัดระวังหนึ่ง แฟนเจ็บหนักป่วยหนักหรือมีเคราะห์สอง บางคนทะเลาะกันบ้านแตกถึงเวลาต้องจบแยกย้าย ส่วนคนที่โสดได้เปรียบนิดนึง ตรงที่ว่ามีโอกาสได้เจอคู่ปุบปับฉับพลัน ซึ่งเป็นคู่บุพเพสันนิวาส การเงินช่วงนี้หาเงินได้จากพรสวรรค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภ การมูเตรูการขอพรสำฤทธิ์ผลได้เงินได้ทอง ได้รับข่าวดีปิดจ็อบการเจรจาต่างๆได้สำเร็จ ช่วงนี้มีเรื่องให้เสียเงินปุบปับ ซ่อมรถซ่อมบ้าน อยู่ดีๆต้องเสียต้องซ่อมต้องมีค่าใช้จ่าย พยายามวางแผนการเงินให้ดีๆ แผ่เมตตาบ่อยๆ ทำบุญลงศพ หรือว่าบริจาคโลหิต แล้วกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร สิบ วันทำ สิบ วันแล้วจะดีใส่บาตรก็ได้ หรืออะไรก็ได้ที่ทำอ่ะ ทำบุญติดต่อกัน สิบ วัน ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลผลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจองเวรจองกรรมอยู่ในขณะนี้ ทำทุกวันแผ่เมตตาทุกวัน แล้วรอบคอบ งานอะไรทำด้วยความรอบคอบอย่าประมาทไม่ให้เกิดความผิดพลาด อย่าไว้ใจใครเยอะ แล้วรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง อย่าใจร้อนจะร้อนใจจะได้ไม่มีปัญหา อาจารย์ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไป แค่ช่วง แปด วันนี้ระวังดีๆ มีสติรอบคอบ เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองได้นะคะ สวัสดีค่ะ